มีแต่นก ยอไก่จอบเบิ่ง เอาสบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับชม สบายดีย่ำเช้าๆวันนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ สิบโมงย่างทุกคนเลยคอยกะ ขึ้นป่าคือเก้าวันนี้นะขึ้นวันนี้ก็ขึ้นพอดีทุกคนเลย ขึ้นกะขึ้นกลับ บ่ได้ขึ้นนอนทุกคนเลย คาดหมายฉีลงไปพ้นทุกคนเลยลงโกนวันนี้นะ ลงไปเลาะหากินเลยแล้วก็ ไปเลาะเบิ้งรอนเลอไปแต่เอ็นเฮลกับซีเอสเฮลทุกคนเลย กดปอดทุกคนเลยไป เบิ้งไปลุ้นน้ำกัน ไปหาอยู่หากินคือเก้าทุกคนเลย ไปก็ไปผู้เดียว ได้เวลาเวลาเอามาป่าแล้วช่วงนี้ ฮอดด่านแล้วเดี๋ยวนี้ฮอดด่านลง พอเสียงขึ้นโหด่านผู้ลง หาเลาะ โหยทุกคนเลย เลาะเบิ้งรอนหมูลง หาอยู่หากินตาม หูโหยได้เดี๋ยวนี้ บรรยากาศยามเช้าๆนี่โอ้ วันนี้ก็มีเมฆทุกคนเลยนี่ บ่เป็นก้อนตะเม็ดเลยเดี๋ยวนี้เป็นสีครึมๆฮอดฤดูยามหนาวคักแล้วสง ฮอดเดือนหนึ่งเลย เดือนสิบสองแฮมแหละเดี๋ยวนี้ ตัวนี้คือบรรยากาศ กลางด่านทุกคนชมวิวทุกคน ชมวิวยามมื้อเช้าก็นี่ มือไม้ก็เริ่มแห้ว เลิง ร่นและสงนี่ หมดหน้าฝนเข้าฤดูหนาวเลย ป่าไม้ป่าไม้มีเป็นตาอ่อนซ่อนไปพูน มาหอดระยะทาง มาเข่งสุก ไก่หากินมาเข่งเมื่อกี้ ไก่จากตวง มีแต่ไก่สายปัดทำไม มีแต่นก ยอไก่จอบเบิ่งนกทั้งหมด เห็นแต่โดนไก่ซ่า อย่างมานี้ก็เริ่มลงโกนแล้วทุกคนเลย ลงโกนก็มัน ลงไปหา เห็ดเหวแล้วก็ หายิ่งน้ำหากินน้ำ ช่างมาชิมานไปเลยทุกคนได้ ล่มก็ล่มตาทาดนี่ เสียงนกเสียงหนูก็ไม่ชมอย ลมว่าอา ลงมาโกนแห้งล่ม มันได้โจบเพราะเด่น ลมมันวุ่น ป่าเงียบกิ๊บ มันมีเสียงนกเสียงหนูเลยเลย คนป่านะ คนป่า เสียงป่าคนป่านะ เขาบ่เห็นค่อย ย่างเลยลัดลัดไปอันสามคน ไปเบิ่งห้อยเขา ลงมาก่อน พบคนป่าทุกคนเลย เขาดังผม เขา อยู่นี่แล้วก็ออกมาทีนี่นะ มันโดดมาพี่แล้ว ไม่เห็นเลย อันนี้นะ ก็เนินนี่นะ ลักอะไร มันลมเนมดันนะ เนมนำกับบ่ทันกับโหก็เลย มันล่ม ถ้ามันไปทั้งนั้น มาหอนี่โนนๆมาหอนี่ มันล่มมาแล้วเนมมีทันเลย จบอีกเขาก็บ่ทันมันทุกคน มันล่ม น่าจะบ่มีแนวกินแล้วมัน เอาสิลงโหดกดปอดแล้วนะ เสียงกระเล่น เสียงนกลงกันนำมา หดโกดปอดแล้วทุกคน ตัวนี้เนี่ยห้อยปอดเลยนี่ ทำปลาผังเน่า เรามาเบิ่งดอนเฮ็ดเหี่ยวนี่ก็ เวทนห้อยมู นี่ช่วงป่าไม้ใหญ่ทั้งหมด มีแต่ป่าไม้ที่เนื้อบ่มี โอ้ บ่เห็นหนห้อยหมู เห็นห้อยหมูลงมาเคอห้อยนี่เลย มีแต่ห้อยคนหมุน หมูนี่เมื่อละถีบหมูนี้ไม่เห็นห้อยมัน เราลงมาหาเห็ดเหวก็บ่มีบ่อนเห็ด บ่เห็นห้อยหมู โอ้ต้นไม้ต้นนี้บักใหญ่นะพวก สองอุ้มสามอุ้มพวกไม้นะโอ้ เลยห้าว โอ้โหต่อ บ่ได้ทุกคนเลยบ่ได้ยิงไปเลยเลย ลงมาหาไอ้เหวกับบ่มีบ่เฮ็ด ไหว้ก่อนบัดนี้นะค้ำนะเยอะมือเลย ตอนนี้ก็ค้ำแล้วทุกคนเลย ตะเวนก็เริ่ม ลงแล้วสองโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะค่อยก็ไหวขึ้นมาแล้วทุกคนเลย บ่เห็นไปแล้วเห็นแต่เหาะแต่เดียวก็บ่ท่านยิ่งมันทุกคน ว่าสิไปหาเอ็ดเหวหมูกะ มันบ่มีบ่อนเฮ็ดทุกคนเลย มันหมูบ่ลงแล้วเดี๋ยวนี้นะ นี่ขึ้น ตะพูแล้วบัด ซ้ำลงมาเหมยแต่ชื่อ บ่ได้หยัง ชีวิตมาป้ามตั้งแนวนี้ทุกคนเลย โอ้ ปีนภูแล้วบัด ปิดภูแล้วบัดนี้พวก ตะเวน มืดมืดมือมันนี่ทุกคนนะมืด บ่เกือบเฮ็ดบดเพิ่นบ่เฮ็ดก็บ่ อืมต่อว่ายมือก็ มื้อนี้สิหาต้อนกเขาทำ แถวสวนมัน เฮาบ่ได้มานอน เฮามากลับเลย บ่ได้ไปเลย ลงไปฮอดโกนก็ สายเลย เห็นก็เหาะตัวนึงก็บ่ทันยิง โอ้เมื่อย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  เอาสิต่อเบิ่งนกเขาคน โอเคเห็นนกเขาสองตัวบินมานี่ ฮอดด่านแล้วนี่ สิลองต่อเบิ่งนกก็ บ่เป็นแต่เว้นมืดมือมันนี้นะมืดปิ๊งๆอยู่ฝนจะตก ต่อเบิ่งนกเขาก็ ยังสมอยอยู่ มาฮอตเทงเลยทุกคนเลย ชุมเม่ไปแกะไฟกับท่านได้ลงมาอยู่ ท่าเขาพอแหละ โอ้ยไปสองมือบ่ได้ไปเลยทุกคนเลย เรากินข้าวกลับไปแล้วนี่ มาฮอตเทงตำมาโทษกินข้าวกันทุกคนเลย ตำมาโทษให้ มามาทุกคนข้าวน้ำกัน ตำมาโทษทุกคนเลย <laughs> ไปหากินบ่ได้ มาหากินตามโทษ เฮาจะยิงก็ได้อยู่นกแต่เฮาบ่ยิงเฮาลงไปโกนนะ ฝั่งชีได้ยิงเนื้อใหญ่ก็บ่เห็นเพิ่นเลยทุกคนเลยเห็นแต่กระเหาะก็กระเหาะจะยิงเด้อก็มันบ่ทันยิงมัน อืม อืม อย่ามาโซ่เจ้าเมื่อ คิดจุกมันจะมาแดงสร้อน อืม มามาทุกคนข้าวน้ำกัน ตำมาโทษทุกคนเลย <laughs> ไปหากินบ่ได้ มาหากินตามโทษ เฮาจะยิงก็ได้อยู่นกแต่เฮาบ่ยิงเฮาลงไปโกนนะ ฝั่งชีได้ยิงเนื้อใหญ่ก็บ่เห็นเพิ่นเลยทุกคนเลยเห็นแต่กระเหาะก็กระเหาะจะยิงเด้อก็มันบ่ทันยิงมัน อืม อืม อย่ามาโซ่เจ้าเมื่อ คิดจุกมันจะมาแดงสร้อน อืม ขาไก่ กินข้าวกินน้ำ ยาเรียบร้อยพอดีคำทุกคนเลย ถ้าเขามาแล้วก็เมื่อมันนี้
ว่านี่เป็น อีหยังนะอันนี้ก็คือหนีโลตาโหกับ
คำแล้วมันนี่ สิเลอไฟเนี่ยได้เท่านี้ละ
เออได้พูดละเป่า
อ๋อ ผู้สาวสำเทามาแกะไฟอันนี้นี่
ไฟ ไหบ่าวผู้ไทยไฟหลาย ข่าวกระโตนอยู่คควายโดนนี่
โอ้หากินก็ประมาณไปเลย พอกฟ้าได้หมูพอกฟ้ามือแหละ ครบทางฮะ เต็มท้องถ้ากินชิ้นหมูลำไร <laughs> ฮะพี่น้องครับได้มื้อนี้ มาหายกะเลยขึ้นป้ากะ ว่าสิขึ้นไปเฮ็ดแหวหมูทุกคนเลยขึ้นไปทั้งเลิกก็มีแต่แหวในพานบุญทั้งหมดเต็มโกนป้อนนึงก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เฮาหาเลาะหายิ่งก็บ่ได้ไปเลยอะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายขอขอบคุณขอบใจผู้ติดตามนะครับส้ม มาแต่ต้นจนจบไปก่อนคลิปนี้ทุกคนอ่ะลนอีกคลิปหน้ามันสิมานไปเลยอีกทุกคนเลยโอ้ยสงนี้บ่มานไปเลยบ่ได้ไปเลยมาหากินกันดิ
เห็นยมานแล้วเก็บเอาไฟได้ละ